You remaining, I get inside your head. One enemy, One enemy, enemy. remaining. เฮ้ยสกายเข้าเข้าแอบแล้วเอ้าให้หนูลุยเลยมั้ง สวัสดีครับเระวังตัวไฮดี้เดราเราไม่จนไม่จน,จนเป็นไงไม่จนฆ่าไม่ได้เฉย้องกีฮองกี้ ดิงหนึ่งตัวเจ็โอเมนก็ดิงโอเมนก็ดิงโซวาก็ดิงแบบ หนดีดนนครัตรูยังคงเหลืออูน3อวนาทีเือผู้โจมตนฝัน <c oughs> ดีนะครับพี่ๆบายยฝากกดติดตามให้น้องด้วยครับขอบคุณครับ สิบเอ็ดคนดูมาแม่